แล้วรู้จักยัง
รู้จักแล้ว
โอเค
ตั้งใจเกินไปเปล่าเนี่ย
เต้นย้อนหลัง
ท่านเด็ก
หมื่นกับรูปแบบจ่ายไหม80,000รูป
ตาคนงานอยู่นะ เราถ่ายไม่เห็น
พี่
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเราถ่ายเลยวานก่อน ได้หมดอยู่ปะ แป๊บนึงเราถ่ายเลยวานก่อน
ถ่ายรูปไปเฉย
มากันมา
ขอบคุณมากๆไว้เจอกันใหม่นะคะ มาหาอีกหน่อย
บ๊ายบาย
คิดว่าเขาน่าจะลดเสียงลง แน่ๆเพราะว่าอันนี้ก็เป็น เพราะว่าเรา
เอ้าอยู่นี่ แม่อยู่ ต้องไปส่งแม่ก่อนเดี๋ยวไปส่ง เราไปส่งแม่
ไปสิ
ถ่ายแล้ว ไป โอบีไปถ่ายให้โค้ช โค้ช เร็วๆถ่ายให้ดู หันมาเลยก็ได้ไม่ต้องเข้าไปใกล้เดี๋ยวให้ หันมาเลยโค้ช หันมาเลยโค้ช
พอเป็นไงไหน
โค้ชหันมานี่จะถ่ายให้หันมานี่จะถ่ายให้หันมาเลย
อุ้ย
หนึ่ง สอง
อ้อมไปทางไหนอ่ะ มันอ้อมไปได้เหรอ
ไปแล้ว มาเลยสามคนก็ได้ สามคนก็ได้
แถวเดียวนะคะแถวเดียวนะคะ
ไม่ต้องดันเข้ามานะคะ
คนนี้ออกมาก่อนนะคะ
แสนออกมาก่อน
ไม่ใช่ผมจะถ่าย
โอเค ขอบคุณ
รูปเดียวอ่ะ
เตรียมกล้องไว้เลยนะคะเตรียมกล้องไว้เลย
ขออนุญาตเป็นกล้องสดนะครับ เปิดกล้องหน้าไว้เลยนะครับ เพื่อความไวนะ ขออนุญาตเป็นกล้องสดนะครับ
มากๆเลยค่ะมาเลยค่ะ
เสร็จแล้วออกเลยนะครับ
เนี่ยกล้องเราก็ได้เนี่ย
กล้องหน้ากล้องสดนะครับ มาด้วยกันถ่ายด้วยกันได้เลยนะครับ
มานะคะยืนดีๆค่ะ
ถ่ายพวกเลยนะคะ ผู้สาวไปใส่ผู้สาว เอาประกันก็อยู่สอง
มันเป็นแบบอย่าง ขอบคุณค่ะ
ห้องน้
น้องรอดไปเลยค่ะน้อง โอ้ย พี่ฟ้าไปไม่ได้ว่ะรอดไม่ได้
ออกได้แต่คอ
ไม่ต้องพิงนะคะไม่ต้องพิง
เอามาด้วยกันกับพี่ผู้ชาย
มาน้ำกันไทยร่วมเลยค่ะ
ไม่เจอนาน
ไทยร่วมเลยค่ะ
ขอบคุณจ้า หน้าน้อง
สาวจะเข้าห้องน้ำเหรอ
มากับเพื่อนไทยด้วย
คิดว่าจะเข้าห้องน้ำ ให้ลอดช่องเอาไป ลอดช่องเอา
อะไรอ่ะ
ไปออกกำลังกายเหรอ
ที่ในวัดนะ
ไปเล่นฟิตเนสเปล่า
พี่เขาบอกว่าคุณหน้าน้อง
เราก็สวยเหมือนกัน
เคยติด เดี๋ยวได้ทำอื่นเดี๋ยวได้ทำอื่น อาปาก
ก็ถ่ายรูปกับเวฟ ตอนเมื่อกี้เปิดเข้ามา
ขอบคุณค่ะ
อยู่ฝั่งนู้นลิขสิทธิ์อยู่ฝั่งนู้น
ฝนตกไหมอะคะ
เดี๋ยวไม่ให้อยู่
ไม่หนูเห็นข่าวว่าวันนี้กับพรุ่งนี้คือมันจะตก
ไอเดียวไอคุก
โอเค
เดียวได้ไหมเดียวได้ไหม ไม่ได้มาหานานแล้ว
ค่ะ พี่มาอยู่นี่เหรอ
พี่ออกไปตัดก่อน
ไม่อยู่ได้
เอาพ่อแม่แต่เราเห็นอยู่บ้านเฮามันบอก
เอากลับไปมาตัว
หนึ่งสอง ด่วนเลยนะคะ แฟนจะโทรหาแล้วว่า ไปเอาโทรศัพท์มาเลยเดี๋ยวโทรไม่ติด
โอ้ย
ไม่ได้เลยนะเดี๋ยวก็ทะเลาะกันอีก ไม่ขี้เกียจกดไลค์หรือไง เลี้ยงปลาค่ะ ขอบคุณนะคะ พี่
ขอกล้องสดนะไม่ใช่แอปนะ
แหมที่ตัวเองก็ใช้เถอะ
ไม่ได้ใช้
แล้วค่อยไปแต่งเอาเปิดกล้องสด
ค่อยไปแต่งเอานะ
สวยแบบธรรมชาติ
เดี๋ยวรัวเบี้ยวนะคะ มีแต่งยากนะรัวเบี้ยวนะ
ขอบคุณค่ะ
จะรัวเบี้ยวนะ แต่งยาก
อันนี้ไทย เขาไม่หลอก
ไม่โอ้ยรอค่ะ หนึ่งสอง
รั้วผิดรูปค่ะ
โอเค แต่ว่าตกลง
เอาเดินเร็วเลยลูกเดินเร็วเลยนะคะ
ใส่ภาพเดียวนะครับ
เข้าเร็วนะคะ แต่ว่าเดินดูหน่อยนะคะ ตกน้ำที่สี่
น้ำส้วม
แต่ตาผู้หญิงว่าแถบ
ใช่ ระวังน้ำระวังน้ำตกน้ำส้วมนะคะ
โอ้ยระวังนะตัวเอง
กดไลค์ไม่ทันแล้ว
เหยียบกระจายเลยคนละทาง
ขอบคุณครับ
เริ่มไอแล้วนะคะ
ไม่ได้ไม่เห็นไอไม่นุ่มก็ได้หรอก
เริ่มไอนิดหน่อยแล้วนะคะรีบหน่อยนะคะ
เดี๋ยวอีกสักพักก็ทำล้าง
โมไหวนะ
น้องแบบรอไม่ไหว
ใช่ ยุงเจาะใช่ไหมคะ
อ้าวล็อกข้างนอกทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
ล็อกข้างนอกไม่ต้องล็อกมาพี่ล็อกเอง
ปิดบ้านแล้ว
ไม่มีใครเข้ามาหรอก
จะมาใกล้นะรัศมีเนี้ย
อย่าเข้ามานะ
ไม่เหม็นหรอก
เหม็นอีหลี
ไม่เหม็น
มันไปหาหมองน้ำเนี่ยนี่
นึกว่าเหม็นรักแร้
รักแร้หรือ
โลกชอบ
มาเลย หน้าเวทีมันเซลฟี่ไม่ได้
ถ้าเรา กัดเราก็บอกว่าเรากัด
หนึ่งโอเค
นะคะปวดแขนแล้ว
มา เที่ยงขึ้นแต่ยังมีคนโทรมาจ่างอยู่ตอนนี้
ค่ะก็ไม่นุ่ม
เดี๋ยวปล่อยไปทานอาหารเด้อ
แม่ใหญ่ใหม่
ไม่นุ่มขอให้ทายไป
จับให้หน่อย
FC ไม่นุ่มนั่นแหละ
ครับ แต่นี้ไม่อ่านคลิปนะครับ
เอาให้มันเห็นหน้าน้องแอนแล้ว เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ ท้ายรถท้ายรถข่อยท้ายข่อยตั้งหาก จังสี่ล่ะก็แล้วไง
อีหลีใหญ่จังสี
กลับบ้านไปเลยไปไม่ต้องรอแล้วหรอก
ไม่ เราต้องส่งพวกเธอขึ้นรถก่อน
ตัวเองไปนั่งเลยไปนั่งรอ
เรายืนได้
ยืนดูมันถ่ายลงเราถ่ายด้วย
ยื่นมาเลยเด้อ
เดี๋ยวเราเรียกแก๊ปกลับเอง
ระวังตก
ระวังท่อนะระวังท่อนะพี่พี่ มันทำยังไง
ถ่ายกล้อง
เข้ามาบอกให้ออกมาบอกเรา
จริง ไม่ได้เลยนะ แต่มันเป็นกระจก
น้องเวฟเหรอ น้องเวฟ
ไปแล้วค่ะ น้องรอตั้งนาน
หมดเวลาน้องเวฟแล้วครับ
ไปแล้วลูก
โอ้ยออกตัวเนาะ
กับพี่โต้ง
เวฟเวฟเอาตังค์แล้ว
วิ่งเลย
มาค่ะให้ตังมาค่ะมาค่ะน้อง
ล้อเล่นนะอย่า
ใช้คนน้องถ่าย มาค่ะน้องมาแล้วค่ะเรียกว่าขึ้นรถ
เร็วเดี๋ยวเขาโกรธพี่ล้อเล่น
พูดอะไร พูดไปเรื่อยดิ
วันนั้นอยู่ไลฟ์สดวัดหลักสามแม่ผมก็ดู ไลฟ์พี่
เดี๋ยวก็ค่อยทยอยมารอข้างรถตู้นะครับ เดี๋ยวถ่าย
จ้า แต่ว่าต้องเปลี่ยนชุดก่อนใช่ไหม
แล้วเดินหน้าออกมาเลย
หน้าเลยนะคะ
รอนู่นค่ะ ถ่ายรูปเลยแต่ว่า
คนเยอะค่ะ
วัดเราแขมไปมาแล้ววัดเราแขมด้วยแอน วัดโคกาก วัด
ตอนนี้นะคะ
วัดนี้หัวกระบือเช็ดหน้าจอด้วยนะครับเช็ดหน้ากล้องด้วยนะ
ไม่ใช้แอปนะกล้องสดนะคะ
สวยอยู่แล้ว วัดแกนเนี่ย วัดแกนสวยอยู่แล้ว
เปิดกล้องสดนะคะไม่ใช้แอปนะ
กล้องธรรมดานะไม่ใช่กล้องแอปนะคะ เอากล้องสด
เป็นไรไม่แต่ง
ช้าค่ะ
เอาเราใช้แอปหน้า
แอปไม่ได้ค่ะ
แอปไม่ได้
มีเข้าแถวนะคะ
ไม่ต้องเปิดแฟลชนะครับ ตามันจะสะท้อนแล้วไม่
มาทางนี้นะคะ
ปิดแฟลชก็ได้นะคะมัน
จ้ะ
คุณนายจวงสวัสดีค่ะน้องแบงค์ไม่มาเหรอ
ออกแล้วค่ะ
อ้าวจริงดิ
เดียวกัน
มีหอดเสือแอน
แมนค่ะตั้งแต่สมัยพูดโดนแท้
แม่คะไปเข้าแถวดีๆนะคะ ทางออกค่ะที่นี่นะคะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
กล้องหน้ายังคะกล้องหน้านะ ไม่ใช่แอปนะกล้องสดนะคะ
รบกวนไปเข้าแถวนะคะ ถ้าจะถ่ายนะคะ
คนถ่ายอยู่นี่ เข้าแถวแป๊บเดียว
กล้องหน้าครับกล้องหน้าอย่างเดียวครับกล้องหน้าอย่างเดียวเลย
ค่ะ
ติดครับมันจะร้อนครับ
ไปเอกตรงนั้นไง นั่นเลย
แพ้เอาเดียวหน่อยเดียวไป เดินครับเดินครับขออนุญาตนะเดินหน่อยครับเดินหน่อยนะ ได้ครับได้ตรงเลย
ออกมานี่
เลยครับตรงเลยออกก่อนครับ
โอเคขอบคุณจ้า
ออกซ้ายเลยครับถ่ายเสร็จออกซ้ายเลยซ้าย
ซ้ายเลย
ซ้าย
ออกฝั่งนี้นะคะเชิญค่ะ
ไม่ต้องใกล้ชิดครับมันจะร้อนครับ
ไก่ไม่แถมไม่ให้ถ่าย ไปร้านเลย
ออกฝั่งนี้นะคะ เว้นช่องนิดนึงนะคะ เว้นช่องนิดนึงนะคะ
เร็วๆจะถ่ายไหม
ฝั่งนี้นะคะเชิญค่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอจี
ส่วนตัวเฟซบุ๊ก หนูเขียนรูปพี่หลายรูปมาก จริง
รบกวนเข้าแถวนะคะถ้าจะถ่ายรูปนะคะ
เองไม่ถ่าย
ถ่ายรูปไหม
ถ้าใช้ก็เรากันแจ้งเลยนะคะ
กล้องเดิมแล้วกล้องเดิมครับกล้องเดิมครับ
โอเคค่ะ
กล้องเดิมกล้องเดิมครับกล้องเดิมครับ โอเคครับตามดูได้ครับ เดินเลยครับเดินเลยครับเดินเลย
เราคือมือเจ็บ
โอ้ยขอใส่ฟิล์มซื่อ
ไปครับเดินเลยครับเดินเลยกล้องเดิมครับกล้องเดิม
เฮ้ย มาดักอยู่นี่เหรอเนี่ย แล้วพรุ่งนี้ไปไหนลพบุรีเปล่า พรุ่งนี้ลพบุรีไง ไปยืนรอดิ
เปิดกล้องหน้าไว้ยังเปิดกล้องหน้าไว้ยังโอเคไป เปิดกล้องหน้าเลยนะครับ
ไปต่อแถวเลยครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตัดแถวแล้วเดี๋ยวไม่ได้ถ่ายนะ
ไปครับไปต่อครับไปต่อครับไปต่อครับ เปิดกล้องหน้าครับโทรศัพท์อยู่ไหนครับ โทรศัพท์อยู่ไหนครับเตรียมครับโทรศัพท์มาก่อนเลยมาใครมาก่อนเลย เปิดกล้องหน้าครับเปิดกล้องหน้าไว้เลย
ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ
ครับมาครับมา
ออกฝั่งนี้เลยนะคะขอบคุณ
บังนี่บัง
ไอ้คู่ใช่ไหมอ่ะครอบครัวครับครอบครัว
เตยเตยเตยปีนขึ้นไปเลย
อุ้ยลูกครอบครัวเหรอ
ลูกครอบครัวลูก
อุ้ยลูกครอบครัว สามีเขาค่ะ นี่คือสามีตัวจริง
มีสามีขนาดหนูไม่ไปดู
อรดีอย่าพูดเยอะเสียพี่ด้วย
ไม่ใช่อรดีพูดเลยค่ะ อะไรนะคะ
ถือไว้นั่นแหละโทรศัพท์อะถือไว้นั่นแหละพี่แน่ให้เขาถือไว้นั่นแหละโทรศัพท์อะให้เขาถือไว้นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อนคนนี้ต่อ
อ๋อเหรอ
เครื่องนี้ครับ
ยังไม่เสร็จ หอมแก้มพี่แอนหน่อยสิมามี่หอมแก้มพี่แอนหน่อย
อุ้ยดูหนังตัว
ฮะ
ไปครับเชิญครับเชิญมาเลย
พี่
เอาพี่เดี๋ยวเอามาให้หนู
พี่ไอ้ข่อยขอบคุณนะจ๊ะ
พี่ไอ้มานะ พี่ไอ้พี่ไอ้ อันเห็นอยูเต้นนั่นบอแมนเด้อ อันเห็นอยูเต้นนั่นบอแมนเด้อ
แรงนะ เจ้าน่ะจะมักแบบว่า บ้านเมียเขาทะเลาะกัน
เป็นไงเนาะเป็นไงเนาะ
แต่ยังว่าบ่ให้ใส่แอร์ยังว่าบ่ให้ใส่
หนูไม่เข้าเหรอ
แต่อย่างเงี้ยจะเล่าคนเดียวไม่ได้นะ
เดี๋ยวหนูต่อในครอบครัวนี้ใช่ไหมเครื่องเดียวกัน อยู่เฉยๆนะคะ ถ่ายรูปกันนะอยู่เฉยๆอย่าพูดมากนะคะ ได้รูปนะคะถ่ายซ้ำนะ
แกงไก่จวน
ไม่พอเขาจะถ่ายใช่ไหม แล้วก็ไม่ได้เดี๋ยวก็มาถ่าย
จะตีหนึ่งแล้วครับจะตีหนึ่งแล้ว
ตอนนี้ตี 3แล้วใช่ไหมคะ
จะตีหนึ่งแล้วไอ้แล้วมา
ตี 3แล้วพี่เขาบอกก็ตี 3แล้ว
กล้องเดิมกล้องเดิม
โอเคบอกโอเค
คนรอเยอะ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 
แอนโอเคเราก็โอเค โอ้ยมีไงเนี่ย แอนที่เห็นเต็นท์วันนั้นน่ะไม่ใช่อะไรนะแอนในเต็นท์วันนั้นน่ะ
อะไรอะไรอะไรที่ไปแกล้งพี่อะไร
ในเต็นท์น่ะภาพลวงตานะ
จับภาพนี่ไงโฟกัสหน้าหลายคน
มานี่ ไม่ ไม่สวยหรอก ตักต้องหัดกล้องมาดิ ทำไมใช้กล้องอันนี้อ่ะ
ถ่ายไปก่อน
เมื่อไหร่ที่แอบก็